สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศสดใสพี่น้อง ช่วงใกล้เที่ยง สดใสมากเลย แสบตาอาตาประเมินเลยมาสู่แสงฮ้อนมาครับ แดดโหดแห้งเลย ไปอัปเดต อาคารห้องซ้อมดนตรีอาคารห้องพักแดนเซอร์ครับ พี่เล็กถ่ายอยู่บนครับ พากันจับกลุ่มเห็ดอย่างน้อทางนี้เนาะ ครับผมสวัสดีครับ ได้ยังกินเนาะ อืม พี่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญแซ่บครับเชิญแซ่บ
โฮมหน่อยกว่าคนโพดโฮมเนี่ย
ขาเหลียก็
จ้ะ มาส้มมาส้มเพิ่นกินข้าว
อาหารอีสานนี่คือขาดบ่ได้คือประเภทตำมันบ่ครับชาวอีสานเนาะ ตำตำแตงอืม ครับ
บ่ตำบักแตงก็ต้องตำบักหุ่ง
ครับหรือตำบักทั่วมันมา <laughs> ครับมาเชิญแซ่บครับเชิญแซ่บมาช่วงเที่ยงพอดีครับพี่น้องมา
มีสมงัวพร้อมเด้อค่ะนี่ ลาบงัวก็มี ค่ะ
ครับผม
อัน
วันนี้มีอะไรอัปเดตบ้าง
มื้อนี้ก็คือเฮ็ดบันไดนั่นล่ะค่ะมื้ออื่นก็สิเทมื้ออื่นก็สิเทบันไดแล้วค่ะ
อืม
งานโครงสร้างมันก็สิแล้วค่ะ งานก่อก็สิก่อข้างเทิงบัดนี้ ก่อชั้นสองก่อนนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าตัวนี้เราบ่มอีกจักหน่อยก่อนค่ะ จั่งสิเอาตัวค้ำมันออกคานค่ะ
อืม
บ่มไว้นี่ก่อน
ครับให้มันเสร็จตัวกันเนาะให้ปูนเสร็จตัวกัน
ก็สิแม่นค่ะเราก็เฮ็ดเฮ็ดข้างเทิงแล้วเราก็จั่งลงมาล่างก็สิพอดีค่ะ งานก็สิเข้าสเต็ปเราพอดี ส่วนหลังคาห้องน้ำก็สิยึดติดกับตัวนี้พอดี
อืมอืมครับ
มันก็สิไปเรื่อยๆเราเฮ็ด
เป็น step step อยู่นะ
แม่นเราเฮ็ดไว้แล้วอะค่ะ เตรียมงานไว้หมดแล้ว
ครับ มีแต่สดทั้งนั้นเนาะ
ค่ะ
บ่ดองเนาะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีดองมีแต่ของสดทั้งนั้น
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็สิก่อชั้นสอง มีหลังคาหลังคา เสร็จก็สิก่อเลยนะคะ
อืม
ของน่าสิเข้ามื้ออื่นมื้อรื้อนี่ล่ะค่ะ
ครับครับ
คือจองไว้หมดแล้วของค่ะ แล้วก็ส่วนงานบันไดมื้อนี้ มื้ออื่นก็สิเทบ่ายบ่ายสองอะค่ะ
อืมประมาณบ่ายสองเนาะของมื้ออื่น อันนี้คือเขาแบบไว้เฮ็ดแบบเฮ็ดหยัง
จ้ะ เฮ็ดแบบไว้เรียบร้อยหมด ตรงหั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝากเท่เนี่ยมันจั่งสิขึ้นลงง่าย
ขึ้นทางง่าย
<laughs> ขึ้นไปถ่ายง่ายครับ
ค่ะ ค่ะทางพู้นก็เร่งแล้วค่ะน่าสิเฮ็ดไปบุ ตม. ว่าให้เร่งเฮ็ดแล้วทางพู้นก็ได้
ไอ้บันไดแม่นบ่
จ้ะบันได
กำลังวาดแบบกำลังออกแบบอยู่
ค่ะ
ไปถ่ายเดี๋ยวก่อน
ผู้หนึ่งให้ไล่ลูกคันผู้หนึ่งให้เฮ็ดราว จ้ะ
สรุปได้ข้อสรุปไปบ่เนี่ย
ได้แล้วค่ะว่าเฮ็ดแบบใดคือได้แล้วคือโทรสั่งแล้วแล้วส่วนอ่า กระเบื้องกระเบื้องเดี๋ยวสิถามเพิ่นถามซ้อเลาก่อนเลาสิเอาลายใด ค่ะ
อืม
ลายข้างในเพราะว่าพี่ทันได้รู้เดะ
ครับครับครับ
เพราะว่าบ่รู้ว่าเพิ่นคุยว่าเอาลายแบบใดแหม
อ๋อ
ค่ะ กระเบื้องก็คันเพิ่นตกลงว่าเอาลายนี้พี่ก็สิสั่งกระเบื้องเข้าช่างพี่ก็สิ
อืม เพิ่นก็สิเบิ่งแบบก็สิส่งแบบมาให้เราไปสั่งแม่นบ่อืม
แม่นค่ะ เพิ่นน่าสิมาฮอดอยู่ดอกค่ะมื้อนี้
เออเพิ่นว่าสิเข้าบ้านวันที่สิบสองเดะได้ยินว่า
มื้อนี้ล่ะค่ะน่าสิฮอดอยู่เพราะว่าเห็นคุยกันก็มื้ออื่นก็น่าสิได้คุยงานกัน
อืม ครับ
ว่าเราสิเฮ็ดไปจั่งใดตัวนั้นค่ะ ฝ้าก็สิยิงเลยมั้งเข้าไปดูแล้วบ่คะทาง
โอ้จะเสร็จแล้วครับ
จ้ะนั่นแหละ
ถือว่าเฮ็ดงานเร็วมากเลย
ค่ะ
ผมลงไปแล้วมัน
อืมบางที พี่ก็สั่งทางโทรศัพท์ค่ะ
อืม
แม่นบ่ได้เข้ามาก็สั่งทางโทรศัพท์แล้วก็เบิ่งใน YouTube อาจารย์นี่ล่ะ
ครับครับครับผมก็อัปเดตให้เบิ่งตลอด <chuckles>
ค่ะ ค่ะ ก็
อืม
ดีอยู่ว่าเรามีนี่เนาะเราก็ได้เบิ่งว่างานเราเป็นจั่งใดแล้วก็ลูกน้องเราจั่งใดแม่นค่ะลูกน้องเราเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เฮ็ดอิหยังแหน่จั่งซี้แหมค่ะ
ครับมันได้เห็นตลอดเนาะอืม ครับครับ
ถูกแบบบ่หรือบ่ถูกจั่งซี้แหมค่ะ
อืม เทิงหัวหน้างานก็ได้เบิ่งเทิง F พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้เบิ่งเนาะเห็นเบิ่งไปพร้อมๆกันมีหยังก็คอมเมนต์มาเนาะพี่เล็กเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
เตรียมพร้อมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็เตรียมพร้อมแก้ไขเนาะ standby อยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี น่ะค่ะเพิ่นที่เพิ่นติดตามเนาะ
อืม ครับ
ค่ะก็สิ เราก็สิเฮ็ดออกงานออกมาดีที่สุดคือจั่งเว้าไว้นั่นล่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ไปไปเบิ่งทางห้องซ้อมไปไปเลย
มาถ่ามาถ่ากินได้บ่ มาถ่าเอาเลย ตัวนี้ก็ งานต่อน่าสิอีกจักมื้อแล้วช่างประมาณสองมื้อน่าสิโอเคแล้วเนาะ
สามมือสามมือนะ
จ้ะแล้วก็สิเข้างานฉาบเลยค่ะ
มันมันซ่าขึ้นข้างขึ้นสูง
ค่ะ
ขึ้นสูงมันซ่ามัน
ค่ะก็สิต่อด้วยงานฉาบเลยนะคะ
อืม
ถ้าพูดแล้วจับเทียมสิฝากทุกคนน้ำฝากทุกคนก่อน
ค่ะ ค่ะทางคุณก็เร่งไหม
อืม
เราแต่ว่าตรงนี้ว่าสิเร่งให้ฉาบภายในก่อนเพราะว่าสิเฮ็ดฝ้า
ครับ
จ้ะสิเฮ็ดฝ้า
อืม
ภายนอกก็นั่นก่อนแต่ว่าภายในนี่คือ ให้มันให้มันแล้วนะคะ
อืม
ฝ้าเขาได้กระเบื้องเขาได้ เร่งเร่งเร่งค่ะเร่งให้
เร่งให้มัน
ค่ะ
เสร็จทัน
ค่ะเสร็จทัน
สโคปงานที่เราตั้งไว้เนาะ
ค่ะ
ตาม schedule
กุมภา มีนา มีนาเนาะแต่ว่า ว่าสิเสร็จก่อนนี่แหละค่ะเพิ่นน่าสิเสร็จว่าสิเร่งให้เสร็จมกรานี่ล่ะ
ครับครับ
ปีใหม่แล้ว ก็สิเร่งให้เสร็จค่ะ
อืม
กระเบื้องตอนแรกพี่สั่งสร้างว่าสี่สิบ บัดทีนี้พี่ได้เอาไม้ว่าย้านบ่งาม
เป็นหกสิบติได้ยินมา
พี่ได้เอาหกสิบแม่นให้มันเป็นแผ่น
อืม ครับ
เอาเวลาเราย่างมันสิได้ง่าย
ครับครับ เป็นบันไดขึ้นน้ำห้องนี้ห้องนี้จะเป็นประตูข้างในก่อนพี่เล็กหรือว่าตรงนี้ตรงนี้โล่งบ่อืม
แม่ค่ะตรงนี้ตรงนี้ปิด
เขาบอกห้องนี้ไหมห้องนี้
ฮะ
อันนี้มีมีประตูอีกไหม
นี่ค่ะปิดเลยกระจกทั้งนี้ค่ะ
อ๋อเป็นประตูกระจก
แม่นค่ะตรงนี้ก็สิมีคือกันอ่าถ้าว่าอยากเข้าในคือเลื่อนเข้านี้ไปนี่เลยแล้วก็เข้าพุ่นแต่ว่ากระจกนี่คือปิดนี่เลยคือคือตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องห้องพักเนาะเข้ากับเขามาหรือบางคนก็อยากเข้าไปในนี้ก็ย่างเข้ามานี่เข้านี่เลยก็ได้ค่ะจะเป็นประตูกระจกตรงนี้
อืม อื ม
หรือถ้าเข้าไปตรงนี้แล้วนั่งพักแล้วออกประตูนี้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวก <laughs> ค่ะ
ครับ อืม ครับครับ
พี่เฮ็ดไว้สองสเต็ปคือบางคนค่ะ
อ่า บัดนี้มีคอมเมนต์หนึ่งผมจำได้อยู่ซับเสียง
ค่ะ ซับนี่อ่าคุยกับทางสอนเราเราสิติดให้อยู่ค่ะมันสิมีแผ่นซับไหมค่ะ
ครับครับ
ค่ะเพิ่นสิติดให้ค่ะตัวนั้น
อืม อืมพี่น้องเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มานะการซับเสียงหยังบ่ย้านเสียงเล็ดลอดออกมาย้านเสียงดังบ่จั่งซี้นะ
ค่ะ เพราะว่าเขาก็ซอยได้อย่างหนึ่งคือเราจะไม่ทำหน้าต่างบานเปิดเขาจะปิดค่ะ
ครับ ครับ
บานฟิกไหมค่ะฟิกไว้เขาจะเปิดแค่สองตัวตรงนั้นคือมันแต่ว่าตัวซับเสียงเนี่ยมีแน่นอนค่ะ
อืม อ๋อโอเคอ่าตอบตอบคำถามแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืมครับตัวซับเสียงมีแผ่นซับเสียงเนาะ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะมี
ประมาณนี้หรือว่ามีอะไรชี้แจงอีกบ่พี่เล็ก
อะไรนะคะ
ท้ายคลิปมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ตอนนี้งานเราก็พี่คิดว่ามันออกมาก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะบ่มีบ่มีแก้ไขแม่นค่ะก็คืออ่าบางอย่างมันทันได้แล้วมันอาจสิทันได้นั่นเนาะแต่ว่าก็สิเฮ็ดให้มันออกมาตามรูปแบบที่สุดน่ะค่ะ
ตามเป้าอยู่ ครับ อืม
ค่ะก็คือให้ออกมาคือหอพักงานห้องซ้อมดนตรีห้องซ้อมรำก็คือเราก็สิเฮ็ดออกมาให้มันตรงตามแบบนั่นล่ะค่ะที่สุดค่ะ
ครับครับ อืมมาโอเคอ้าวสำหรับท้ายคลิปขอบคุณพี่เล็กครับขอบคุณทุกการรับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อช่องอาจารย์โอเตอร์เสด็จและพล Official สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ